สวัสดีครับ ชาวว่าวทุกคนเด้อ
พอ
กำลังจะเตรียม
นายไม่สามารถให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้
ไว้แล่นปีนี้ ต้อนรับลมหนาว
แต่เขาให้ได้ ฉันผิดเหรอที่ฉันเลือกคนรวย
ตัวนี้ของเด็กน้อยเด้อครับ เอาเอาให้เด็กน้อยแล้ว ตัวนี้ตัวตั้งปีที่แล้วทั้งเบิดเลยนี่ ต้องเฮ็ดสายธนูแล้ว
เราไปกันเถอะค่ะ
ในตอนลม ตอนรับลมหนาวปีนี้ครับ
เชน เดี๋ยวฉันขอเลขบัญชีนายหน่อยได้ไหม ไว้ฉันมีแล้วฉันจะคืนให้
เฮ็ดไว้แต่ปีที่แล้วครับ
เดี๋ยว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับ กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ